มาค่ะมาค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวต้มยำ หน้าตาเฮ็ดเองค่ะเฮ็ดเองนะ ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเองค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาพบกับกินดีมีสุขนะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะเฮ็ดง่ายๆค่ะอยู่บ้านเฮ็ดง่ายๆนะคะ สูตรง่ายๆของเราสูตรของยายพันธุ์หรือว่าสูตรของกินดีมีสุขนะคะ หรือว่าลาวัลย์นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ อันส่วนผสมของน้ำซุปนะคะ เบิ่งเด้อพี่น้อง เปิดไฟนะคะ อันนี้คือส่วนผสมของน้ำซุป มีเกลือ มีรสดี แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ของก๋วยเตี๋ยวค่ะ ค่ะ นี่คือส่วนผสมของน้ำซุปนะคะ กะซีอิ๊วดำหน่อยนึงค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ สิ่งที่เป็นพระเอกคือ สามเกลอสามเกลอนี่คือกระเทียมโขลกใส่รากผักชีกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยดำค่ะ หรือพริกไทยขาวก็ได้ค่ะ ค่ะ นี่คือส่วนของน้ำซุปปิดฝาหม้อนะคะ กระเทียมนะคะ เกี่ยวกระเทียมค่ะ กระเทียมโขลกแล้ว ถ่าแต่หม้อเดือดนะคะ ถ่าแต่หม้อเดือด สำหรับ เนื้อ เอาเนื้อหมูค่ะเนื้อหมูเนื้อหมูสับค่ะ นี่คือหมูสับ อันนี้หั่นเป็นชิ้นแล้วนะคะ ลูกชิ้นค่ะ ตามใจผู้กินเนาะบ่ว่าเป็นหมูเป็นเป็ดเป็นไก่ค่ะ เจียวกระเทียมจนหอมนะคะ กระเทียมเจียวก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง ที่ติดกระทะค่ะเอาลง ใส่น้ำซุปค่ะ ค่ะหม้อเดือดแล้วหม้อน้ำซุปเดือดแล้ว เอาหมูค่ะหมูลงค่ะ รถไทย เกาหมูบดค่ะหมูบดลงเลย พร้อมกับลูกชิ้นค่ะ มักอันใดก็ใส่นั่นได้นะพี่น้องเนาะบางคนก็สิบ่กินเนื้อก็ใส่แต่หมู ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาลูกชิ้นไก่ใส่ได้ค่ะอันนี้ใส่ลูกชิ้นปลานะ ค่ะ เห็นไหมคะ มาเบิ่งเครื่องสำหรับปรุงนะคะอันนี้กระเทียมเจียวข้าวเจียวไว้เนี่ย นี่ถั่วดินป่นนะคะ โขลกเองเมื่อกี้ค่ะ พริกป่นค่ะน้ำตาลน้ำส้มค่ะน้ำปลานะคะสำหรับปรุงนี่ค่ะมา ปรุงต้มยำ กระเทียมเจียวลงหน่อยค่ะ ผู้บ่มักกับบ่ใส่กับบ่เป็นหยังนะคะพริกป่นนะคะ มักเผ็ด มักจังใดก็ตามใจนะคะ อันนี้น้ำส้มใส่น้ำส้มค่ะ น้ำส้ม อันสูตรนี้ มีน้ำส้ม vinegar ของแอปเปิลนะคะ น้ำตาลบ่กินน้ำตาลหลาย จะใส่นิดเดียวนะคะ แอปเปิล cider นะคะกิน apple cider ถั่วป่นค่ะ น้ำปลาค่ะ นะคะอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะ ก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ น้ำเดือดประมาณนี้นะพี่น้องเอาเส้นลงลวก ค่ะเส้นอ่อนประมาณนี้ได้แล้วพี่น้อง ปิดไฟค่ะ อันนี้คือหม้อลวกซื่อๆเนาะพี่น้องก็สิบ่ลวกใส่น้ำกันกับน้ำซุปค่ะ เทใส่ นะคะ ตักน้ำซุปนะคะ ใส่หอมซอย นะคะ กระเทียมเจียวหน่อยนึง นะคะ อ่ะ แต่กินบ่ค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรของยายพันธุ์หรือว่าสูตรของกินดีมีสุขนะคะเฮ็ดกินง่ายๆอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ มาค่ะมาค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวต้ม หน้าตาเฮ็ดเองค่ะเฮ็ดเองนะ ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเองค่ะ พริกหวานค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพจกินดีมีสุขหรือเปล่าสองละวันนะคะ